สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงรีวิวโดยละเอียดของ Beretta เอ็ม เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปืนพกที่สร้างชื่อเสียงมายาวนานหลายสิบปี และปัจจุบันได้รับการปรับแต่งใหม่ให้เข้ากับความต้องการของนักยิงสมัยนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก เอ็ม เก้า ยังคงรักษารูปทรงขนาดมาตรฐานที่คลาสสิก แต่เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวขึ้น มีการเคลือบผิวที่ทนทานต่อรอยขีดข่วน การกัดกร่อนและสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายส่วนการควบคุมก็ยังคงใช้งานง่ายด้วยคัน safety ที่สามารถใช้ได้ทั้งสองมือและสไลด์ที่ทำงานลื่นไหล ขณะเดียวกันด้ามจับก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้กระชับและควบคุมได้มั่นใจแม้ต้องยิงต่อเนื่องเป็นเวลานาน ต่อกันที่ประสิทธิภาพ Beretta เอ็ม เก้า ได้ชื่อเรื่องความเชื่อถือได้มาโดยตลอด และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยิ่งเสริมจุดแข็งด้วยการปรับความกระชับระหว่างโครงกับสไลด์ให้แน่นขึ้นเพื่อความแม่นยำสูงขึ้น ระบบรีคอยล์ที่ได้รับการปรับปรุงช่วยลดแรงสะท้อนกลับและการเชิดของปากกระบอก รวมถึงไกปืนที่ถูกปรับให้มีจังหวะที่คมและสะอาด ทำให้ยิงได้แม่นยำและสม่ำเสมอไม่ว่าจะใช้ในสนามยิงหรือสถานการณ์ป้องกันตัว โดยรองรับกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร ได้อย่างราบรื่นให้ทั้งพลังและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม พร้อมแมกกาซีนบรรจุ สิบห้า นัด ซึ่งถือว่าลงตัวทั้งด้านอำนาจการยิงและความสะดวกสบาย ด้านจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร เอ็ม เก้า ยังคงเป็นปืนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในระดับกองทัพ มีชื่อเสียงด้านความทนทานและไว้ใจได้หลายทศวรรษ รุ่นใหม่นี้จึงถูกพัฒนาโดยใช้วัสดุที่ทันสมัย มีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายหรือเลเซอร์ ทำให้เหมาะทั้งการใช้งานเชิงยุทธวิธีและพลเรือน อีกทั้งยังผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับนวัตกรรมใหม่ได้อย่างลงตัว จึงน่าสนใจสำหรับทั้งนักสะสมมืออาชีพและผู้ใช้งานทั่วไปสำหรับราคานั้น Beretta เอ็ม เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในช่วงที่แข่งขันได้ในกลุ่มปืนพกขนาดมาตรฐาน โดยทั่วไปจะอยู่ระหว่างประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก ถือว่าคุ้มค่ากับคุณภาพความทนทานและประสิทธิภาพที่ได้รับสรุปแล้ว Beretta เอ็ม เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและการพัฒนาสมัยใหม่ เก็บรักษาเอกลักษณ์ของปืนพกในตำนานเอาไว้ พร้อมตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานยุคใหม่ ทั้งในเรื่องความแม่นยำการควบคุมที่ดีและความทนทานไม่ว่าคุณจะมองหาปืนสำหรับการป้องกันตัว การใช้งานในสนามยิงหรือแม้แต่เป็นชิ้นสะสมที่มีคุณค่า Beretta เอ็ม เก้า รุ่น สองพันยี่สิบห้า ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และยังคงรักษาสถานะความเป็นตำนานไว้อย่างสง่างามและแข็งแกร่ง